ิกุทั้งหลายสิ่งใดบ่แมนของเจา้าสิ่งนั้นเจ้าจงละมันเสียสิ่งนั้นอันเจ้าละได้แล้วจักเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลและความสุขแก่เจา้าภิกขุทั้งหลายอันใดหนอที่บ่แม่นของเจา้าภิกขุทั้งหลาย จักขุตาโมเมนของเจ้าเจ้าจงละมันเสียสิ่งนั้นอันเจ้าละได้แล้วจักเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลและความสุขแก่เจ้าภิกขุทั้งหลายโสตะหูโมเมนของเจ้าเจ้าจงละมันเสียสิ่งนั้น อันเจ้าละได้แล้วจักเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลและความสุขแก่เจา้าผกขุทั้งหลายคานะดังบมเมนของเจา้าเจ้าจงละมันเสียสิ่งนั้นอันเจ้าละได้แล้วจักเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลและความสุขแก่เจา้า ภิกขุทั้งหลายซิลหาลีนบมเมนของเจา้าเจ้าจงละมันเสียสิ่งนั้นอันเจ้าละได้แล้วจักเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลและความสุขแก่เจา้าผิกขุทั้งหลายกายเนี่กายบมเมนของเจา้าเจ้าจงละมันเสีย สิ่งนั้นอันเจ้าละได้แล้วจักเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลและความสุขแก่เจา้าพิกขุทั้งหลายมาโนใจบมแมนของเจา้าเจ้าจงละมันเสียสิ่งนั้นอันเจ้าละได้แล้วจักเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลและความสุขแก่เจา้าพิกขุทั้งหลาย เปรียบเหมือนอันใดอันใดในเชตวันนี้ที่เป็นหญ้าเป็นไม้เป็นกิ้งไม้เป็นใบไม้ที่เขาขนไปทิมหรือเผาเสียหรือทำตามสมควรแก่เหตุพวกเจ้าหูสึกย่างนี้แน่หรือบอ่ว่าคนเขาขนเข้าไปหรือเผาเห่า หรือเหตุแก้เหาตามสมควรแก่เหตุบ่อหูสึกย่างนั้นเลยข้าน้อยข้อนั้นเพราะเหตุใดข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเพราะเหตุว่าความหูสึกว่าตัวตนของตนของข้าน้อยบ่อมีในสิ่งเล่านั้นพิกขุทั้งหลาย เส้นใดก็เส้นนั้นตาหูดังลีน้นกายใจบอแมนของเจ้าเจ้าจงละมันเสียสิ่งนั้นอันเจ้าละได้แล้วจักเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลและความสุขแก่เจ้าภิกขุทั้งหลายฐานะห้าประกาศเล่านี้ อันสมณะพรามเทวดามารพรหมหรือภัยไัยในโลกบออาจได้ตามปารถนาห้าประการเป็นย่างใดคือสมณะพรามเทวดามารพรหมหรือภัยภัยในโลกบออาจได้ตามปารถนาว่า หนึ่งสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาย่าแก่เลยสองสิ่งที่มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาย่าเจ็บไข้เลยสาสิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดาย่าตายเลยสีสิ่งที่มีความสิ้นไปเป็นธรรมดาย่าสิ้นไปเลยห สิ่งที่มีความวินาศเป็นธรรมดายาวินาศเลยผิกขูทั้งหลายสิ่งที่มีความแก้เป็นธรรมดาก็ยอมแก้สำหรับูุทุสนผู้ปอดสดับเมื่อสิ่งที่มีความแก้เป็นธรรมดาแก้แล้วเขาก็บ่พิจารณาให้เห็นโดยแจ่มแจงว่าบ่แมนสิ่งที่มีความแก้เป็นธรรมดา จะแกสำรับเฮาผู้เดียวเท่านั้นโดยที่แท้แล้วสิ่งที่มีความแกเป็นธรรมดาย่อมแก่สำรับสัต์ทั้งหลายทั้งปวงที่มีการมาการไปการจุติการอุบัติก็เมื่อสิ่งที่มีความแกเป็นธรรมดาแกแล้วเอาจะมามัวเศร้าโศก กะวนกะวายห้องให้ลำพันทุบเอิกห้องให้ถึงความหลงไหลแมนอาหารก็บยอย่อยกายก็เศร้าหมองการงานก็หยุดสงักพวกอะมิตรก็ดีใจมิตรสหายก็เศร้าใจดังนี้ผุทรุสนั้นเมื่อสิ่งที่มีความแก้เป็นธรรมดาแก้แล้ว ยอมเศร้าโศกก็วนก็าวายห้องให้ลำพันเป็นผู้ทุบอิกของให้ย่อมถึงความหลงไหลภิกขุทั้งหลายเหากลาวว่าผู้ทุศนผู้บ่ไดสดับนี้ทึกลูกสอนแห่งความโศกอันมีพิษเสียบแทงแลบทาตนเองให้เดือดหอนอยู่ภิกขุทั้งหลาย สงสารนี้กำหนดที่สุดเบื้องต้นเบื้องปลายบ่ใดเมื่อเราสัตว์ผู้มีอะวิชาเป็นเครื่องกันมีตัณหาเป็นเครื่องผูกท่องเที่ยวไปมาอยู่ที่สุดเบื้องตนย่อมบ่าปากฏเจ้าทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นย่างใดน้ําตาที่ลังไหลออกของพวกเจ้าผู้ท่องเที่ยวไปมา คำควรหองให้อยู่เพาะประสบสิ่งที่บ่พอใจเพาะผัดภาคจากสิ่งที่พอใจโดยการละนานนี้กับน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่สิ่งใดจะหลายกว่ากันน้ำตาที่ลังไหลออกของพวกเจ้าผู้ท่องเที่ยวไปมาโดยการละนานนี้แหละหลายกลัว ส่วนน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่บ่หลายกว่าเลยพวกเจ้าใดประสบมรณกรรมของมารดาตลอดกาลนานน้ำตาที่ลังไหลออกของพวกเจ้าผู้ประสบมรณกรรมของมารดาข้าควรหองไฮยอยู่เพราะประสบสิ่งที่บ่พอใจเพราะพัดภาคจากสิ่งที่พอใจนั้นแหละหลายกลัว ส่วนน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่บ่หลายกว่าเลยพวกเจา้าใดประสบมรณะกรรมของบิดาของอายน้องสายของเอื้อยน้องสาวของบุตรของทิดาความเสื่อมแห่งญาติความเสื่อมแห่งโผคะพวกเจา้าใดประสบความเสื่อมเพาะโลกตลอดกาลละนาน น้ำตาที่ลังไหลออกของเจ้าเล่านั้นผู้ประสบความเสื่อมเพาะโลกข้ามควรหองให้อยู่เพาะประสบสิ่งที่บ่พอใจเพาะผัดภาคจากสิ่งที่พอใจนั้นแหละหลายกลัวส่วนน้ำในมหาสมุทรทงังซีบ่หลายกลัวเลยข้อนั้นเพาะเหตุใดหนอเพาะเหตุว่าสงสารนี้ กำหนดที่สุดเบื้องตนเบื้องปลายบาย่ใดเมื่อเราสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกันมีตัณหาเป็นเครื่องผูกท่องเที่ยวไปมาอยู่ที่สุดเบื้องตนย่อมบ่าปรากฏสัตว์เหล่านั้นได้เสวยทุกข์ความเพทหอนความพินาศได้เพิ่มพูนปัทภีที่เป็นป้าซาตลอดกาลานานเหมือนอย่างนั้น ิีขุทั้งหลายด้วยเหตุเพียงเท่านี้ก็พอแล้วเพื่อจะเบือ่อหน่ายในสังขารทั้งปวงพอแล้วเพื่อจะคลายกำหนัดพอแล้วเพื่อจะหลุดพ้นดังนี้ิกขุทั้งหลายเพราะเบ้าหูถึงบอ่อแทงตลอดซึ่งอริยสัตว์สี่ยางเฮาและพวกเจ้าทั้งหลาย จึงท่องเที่ยวไปแล้วในสั่งสารวัตรตลอดการยืดยาวนานถึงเพียงนี้ผกขุทั้งหลายเพราะบ่หู้ถึงเพราะบ่แทงตลอดซึ่งอริยสัจสี่อย่างเล่าใดหนอะสี่อย่างคืออริยสัจคือทุกอริยสัจคือเหตุให้เกิดทุกอริยสัจคือความดับเหลือแห่งทุก อริยสัจคือทางดับเนินให้ถึงความดับเบือแห้งถุกผิกขุทั้งหลายเพราะเบ้าหูถึงบ่แทงตลอดซึ่งอริยสัจซีประการเล่านี้แลเขาและพวกเจ้าทั้งหลายจึงใดท่องเที่ยวไปแล้วในสั่งสารวัตรตลอดการยืดยาวนานถึงเพียงนี้อานนท์ ตถาคตได้บอกแล้วบ่แม่นหรือว่าสัตว์จะต้องผัดภาคจากของหักของพ่อใจทั้งสิน้นสัตว์จะได้ตามปรารถนาในสังขารนี้แต่ที่ใดหนอข้อที่สัตว์จะหวังเอาสิ่งที่เกิดแล้วเป็นแล้วมีปัจจัยปุงแต่งแล้วมีการแตกดับเป็นธรรมดาว่าสิ่งนี้ ยาชิบหายเลยดังนี้ย่อมบ่เป็นฐานะที่มีใดเป็นใดอานนนั่นต้องเป็นอย่างนั้นคือความสลามีอยู่ในความนุ่มความเจ็บไข้มีอยู่ในความบ่มีโลกความตายมีอยู่ในชีวิตสวีวันจึงบ่บริสุทธิ์พุทธพ้องเสียแล้วและกาย ก็เหวย่ยนยนยานมีโตข้อมไปข้างหน้าอินรียทั้งหลายก็เปลี่ยนเป็นย่างอื่นไปหมดทั้งตาหูดังลิน้นกายดังนี้โทษเอ๋ยความแก้อันซั่วซา,าเอ๋ยความแก้อันทำความน่าเกียดเอ๋ยกายที่น่าพอใจบัดนี้ ก็ถือความแก่ย่ำหนีหมดแล้วแม่นไผจะมีชีวิตอยู่ตั้งห้อยปีทุกคนก็ยังมีความตายเป็นที่ไปในเบื้องหน้าความตายบอยกเว้นให้แก่ไผ่ไผ่มันย่ำหนีหมดทุกคนสัตว์ทั้งปวงทั้งที่เป็นคนนุ่มและคนแก่ทั้งที่เป็นคนพานและบัณฑิต ทั้งที่ห่างมีและยากจนล้วนแต่มีความตายเป็นที่ไปถึงในเบื้องหน้าเปรียบเหมือนภาชนดินที่สร้างหม้อปั้นแล้วทั้งน้อยและใหญ่ทั้งที่สุกแล้วและยังดิบล้วนแต่มีการแตกทำลายเป็นที่สุดเส้นใดชีวิตแห่งสัตว์ทั้งหลายก็มีความตายเป็นเบื้องหน้าเส้นนั้น วัยของเฮาแกงอมแล้วชีวิตของเฮาสั้นลงแล้วเฮาจักละพวกเจ้าไปสารณะของตัวเองเฮาได้เหตุไว้แล้วพิกขุทั้งหลายพวกเจ้าจงเป็นผู้บ่อบมาทมีสติมีศีลเป็นย่างดีมีความดำริอันตั้งไว้แล้วด้วยดีตามรักษาซึ่งจิตของตนเิอ ในธรรมวินัยนี้พิกขุใดเป็นผู้บ่ประมาทแล้วจักละซาดสงสารทรรที่สุดแท่งถูกใดตถาคตเกิดขึ้นในโลกนี้เป็นพระอรหันตัดสูได้ด้วยตนเองสมบูรณ์ด้วยวิชาและจรณะดำเนินไปดีหูแจงโลกเป็นสารถีฝึกคนควรฝึก ได้ย่างบ่มีไผ่ยิงกลัวเป็นคู่ของเทวดาและมนุษย์เป็นผู้เบิกบานแล้วจำแนกธรรมสร้างสอนสัตว์ตถาคตนั้นเฮดให้แจ้งซึ่งโลกนี้กับทั้งเทวดามารพรหมมูสัตว์พร้อมทั้งสมณนะพราหมณ์เทวดาพร้อมทั้งมนุษย์ด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้ว สอนผู้อื่นให้หูแจ้งตามตถาคตนั้นแสดงธรรมอันงามในเบื้องตนงามในท่ามกลางและงามในที่สุดประกาศภพมจรรันร์พร้อมทั้งอัฏฐะพร้อมทั้งพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเสงภิกขุทั้งหลายเอาแลเป็นผู้สลาดในเรื่องโลกนี้สลาดในเรื่องโลกอื่น เป็นผู้สลาโตวัตตะอันเป็นที่ยู่ของมานสลาโตวิวัตตะอันบ่เป็นที่ยู่ของมานเป็นผู้สลาโตวัตตะอันเป็นที่ยู่ของมลุตตะยูสลาโตวิวัตตะอันบ่เป็นที่ยู่ของมลุตตะยูสนเล่าไดถือว่าเรื่องนี้ควรฟังควรเชื่อข้อนั้น จักเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขแก่สนทั้งหลายเล่านั้นสิ้นกาละนานสิ่งสิ่งหนึ่งซึ่งวิญญาณหูแจงบ่ได้เป็นสิ่งที่บ่มีปรากฏการบ่อมีที่สุดแต่มีทางปฏิบัติเข้ามาถึงได้โดยหอกในสิ่งนั้นแหละดินน้ำไฟลม บ่ย่งหลงไดในสิ่งนั้นแหละความยาวความสัน้นความน้อยความใหญ่ความงามความบ่งามบ่ย่งหลงไดในสิ่งนั้นแหละนามหูบย่อมดับสนิทบ่มีเศษเหลือนามหูบดับสนิทในสิ่งนี้เพราะการดับสนิทของวิญญาณดังนี้ นั่นสงบระงับนั่นปรนณีตนั่นคือธรรมศาสตร์เป็นที่สงบระงับแห้งสั่งขานทั้งปวงเป็นที่สลัดคืนซึ่งอุปธิทั้งปวงเป็นที่สิ้นไปแห้งตันหาเป็นความจางคายเป็นความดับเป็นนิพพานดังนี้ทั้งโลกนี้และโลกอื่นตถาคตผู้หูดีอยู่ ไดประกาศไว้แจ้มแจ้งแล้วทั้งที่ที่มารไปบ่ถึงและที่ที่มลึตตยูไปบ่ถึงตถาคตผู้หูแจงเข้าใจแจ้งไดประกาศไว้แจ้มแจ้งแล้วเพราะความหูโลกทั้งปวงประตูนครแห่งความว่าตายตถาคตเปิดโล่งไว้แล้วเพื่อสัตว์ทั้งหลายเข้าถึงทิ่นอันกเกษม กระแสะแห้งมานผู้มีบาปตราคตปิดกันเสียแล้วกำจัดเสียแล้วเหตให้มดพิษส่งแล้วผดขุทั้งหลายเจ้าทั้งหลายจงเป็นผู้มากมุมด้วยป่าโมดปัฒนาธรรมอันกะเสมจากโยคขะเธอ